สวัสดีครับ วันนี้ช่างอ๋อจะมาทำฝ้านะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นฝ้าชายคานะ ตัวนี้จะเป็นบอร์ดเซาะร่องลายเสี้ยนครับความหนาหกมิล จริงๆแล้วเนี่ยตัวฝ้าชายคาตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีแผ่นโดยตรงนะครับที่เขาที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณเมตรยี่สิบ มีความหนาที่สี่มิลนะครับ แต่ว่าช่างอ๋อเนี่ยเคยใช้แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันทำยากนะครับ เวลายิงน็อตแล้วมันชอบแตก แล้วหัวน็อตนะครับ ไอหัวเกลียวปล่อยเนี่ยมันไม่จม ช่างอ๋อก็ติดคำว่าน็อตตลอดเลยนะครับ จริงๆต้องเรียกเกลียวปล่อยนะ เวลาถ้าเกิดมันมีความหนาที่สี่มิลแล้วเนี่ย เวลาเรายิงเกลียวปล่อยไปเนี่ยครับ หัวมันไม่ค่อยจม เราต้องใช้หัวตัวเล็กเลยอะ เบอร์หกอะไรประมาณนี้นะครับ มันถึงจะจมนะครับ เวลาเรายิงมิลมิลเนี่ยแตกง่าย ช่างอ๋อก็เลยเอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า นี่ จะเซาะร่องอย่างนี้นะครับ แบบเรียบก็มีนะครับ แบบเรียบ แต่ว่าที่ช่างอ๋อเลือกเป็นแบบเซาะร่องเนี่ย มันก็แพงกว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ทำงานง่ายนะครับ เพราะรอยต่อตัวเนี้ย มันเป็นร่อง วี เนาะ เป็นขอบ วี นะครับ พอเรามาชนกันเนี่ย มันก็จะเป็นร่อง วี เหมือนกับร่องตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวช่างอ๋อถ่ายให้ดู นี่นะครับ อาจจะมืดๆหน่อยครับ เนื่องจากมันถ่ายแบบแหงนกล้องขึ้นฟ้านะครับ ยังไงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ช่างอ๋อจะใช้เป็นตัดเข้า สี่สิบห้า นะ เพื่อนๆลองดูที่มุมนะครับ จริงๆตัวนี้ช่างอ๋อเคยใช้แผ่นเรียบ รู้สึกว่าตอนที่เราเก็บงานรอยต่อเนี่ย เวลาเราฉาบเนี่ยครับ ขัดแล้วแล้วก็ทาสีเนี่ย มันก็ยังยังรู้สึกว่ามันมองแล้วมันก็เห็นนะ เป็นด่างๆ ปื้นปื้นๆนะครับ เวลามันโดนแสงเนี่ยเราก็จะมองเห็นเลยว่ามันเป็นรอยฉาบรอยต่อนะครับ อันนี้ช่างอ๋อก็เลยใช้ตัวแผ่นตัวนี้เอา จริงๆประเด็นเนี่ย คือคลิปนี้ช่างอ๋อจะมาบอกว่าเวลาเราซื้อแผ่นพวกนี้ครับ แผ่นตัวบอร์ดเซาะร่องลายเสี้ยนตัวนี้ครับ เพื่อนๆต้องเช็คราคาดีๆนะครับ อันนี้ช่างอ๋อซื้อที่โกบอนนะ อ่ะช่างอ๋อบอกเลย นะครับ ซื้อที่โกบอนแผ่นละสามร้อยสามสิบวันนี้นะครับ เป็นวันที่สิบเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ราคาณตอนนี้สามร้อยสามสิบ แผ่นเฌอร่าบอร์ดเซาะร่องลายเสี้ยนหนาหกมิลครับ ขนาดความกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบความยาวสองเมตรสี่สิบนะครับ เท่าแผ่นสมาร์ทบอร์ดทั่วไป ที่ช่างอ๋อมาบอกตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยช่างอ๋อจะซื้อของเนี่ยจะซื้อใกล้ๆร้านวัสดุก่อสร้างตรงไหนใกล้ช่างอ๋อก็จะซื้อร้านนั้นแหละ บางครั้งก็ไม่ไม่ค่อยได้จำราคานะครับ แต่เนื่องจากไอ้ตัวแผ่นตัวเนี้ยช่างอ๋อเคยใช้บ่อย ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ ถ้าเราซื้อที่ไทยวัสดุโกบอนเฮาส์อะไรประมาณนี้นะครับ ราคาจะใกล้เคียงกัน แต่สำหรับวันนี้ช่างอ๋ออยากจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าวันนี้ก่อนที่ช่างอ๋อจะไปซื้อที่โกบอนเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยมันยี่สิบแผ่นนะช่างอ๋อก็ไปร้านวัสดุใกล้ๆก่อนใกล้ๆที่ทำงานนี่แหละก็มีพอดีนะครับแต่ก็เป็นร้านใหญ่อยู่นะ ช่างอ๋อก็ไม่ไม่ขอบอกชื่อนะครับก็คือช่างอ๋อเข้าไป ก็ดูตัวนี้เลยตัวเดียวกันเลยครับเป็นเฌอร่าบอร์ดเซาะร่องลายเสี้ยนเหมือนกันเลยหนาหกมิลเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ที่นี่ แผ่นละสี่ร้อยสี่สิบบาท ช่างอ๋อดูเสร็จ ต้องรีบเดินออกเลยครับเพราะช่างอ๋อจำได้นะว่าช่างอ๋อเคยซื้อแค่สามร้อยสามสิบ สามร้อยยี่สิบประมาณนี้ครับช่างอ๋อก็เลย เข้า Google Map นะครับก็เลยลองพิมพ์คำว่าตอนแรกไทยวัสดุก่อนโอ้โหอยู่ไกลนะครับไทยวัสดุอยู่ไกล สี่สิบกว่าโลนะครับ ก็เลยลองพิมพ์อีกทีโกบอนอ่ะโกบอนสิบโลก็โอเคนะโกบอนสิบโล ช่างอ๋อก็เลยขับไปที่โกบอนดู สรุปแล้วโกบอนแผ่นละสามร้อยสามสิบ ต่างกันนะครับแผ่นละหนึ่งร้อยสิบบาทต่อแผ่น ช่างอ๋อใช้ทั้งหมดยี่สิบแผ่น ก็ประหยัดได้ไปเยอะเลยครับ ประมาณ สองพัน กว่าบาท คือช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวอะเราเสียเวลาขับรถไปไกล ซึ่งร้านเดิมเนี่ยอยู่ใกล้ที่ทำงานประมาณสามกิโลนะ แต่โกบอนนี่สิบโล ก็เลยอยากมาบอกเพื่อนๆนี่แหละครับเวลาเราซื้อของซื้ออะไรที่มีจำนวนมากๆเนี่ย เราก็อาจจะต้องเช็คราคาดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยร้านวัสดุก่อสร้างนะครับบางร้านขายถูกก็มีนะครับขายแพงก็มีก็ช่างอ๋อก็อยากให้เช็คราคาดูนิดนึง นะครับเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยโหแพงกว่ากันต้องแผ่นละร้อยกว่าเนี่ย เราสามารถประหยัดได้เยอะเลยครับ สองพัน กว่าบาทเนี่ย ก็เลยเอามาลงคลิปบอกเพื่อนๆ นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆกำลังมองหาพวกแผ่นสมาร์ทบอร์ดพวกเนี้ย ต้องการที่ที่จะใช้อยู่นะครับก็ลองเช็คราคาดูก่อนนะครับกับร้านวัสดุก่อสร้างใกล้ๆบ้านนะครับ ถ้าเออมันแพงกว่ากันสักสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ย เราก็ดูระยะทางเอานะครับเปรียบเทียบเอาแต่อย่างเงี้ยมันแพงกว่ากันต้องร้อยกว่าบาทอะ ช่างอ๋อก็เลยเลือกที่จะขับรถไปเอาที่โกบอลเดียวอะ ประเด็นหลักๆช่างอ๋อจะมาบอกเรื่องราคานี่แหละนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่รับชมวิดีโอนี้จนจบสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อนะครับก็ รบกวนนะครับเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยนะครับ เผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีสาระความรู้อะไรมีเทคนิคการทำงานอะไรใหม่ๆนะครับ ช่างอ๋อก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ